ไปละ ไอ้มูเข้าไปละแล้วอีเหมียวมันนอนอยู่ประจำที่มู่นะไปดูนะมันจะทำอะไร มู่ไปละ มู่ไปละ มู่จะเข้าที่นอนแล้วเหมียวอ้วนก็นอนอยู่ตรงนั้นน่ะ อ้วน มู่เขาจะเข้าที่นอนแล้วออกมา ดูจะเกิดอะไรขึ้น อ้วน ไปนอนทับที่เขาทำไมนะมู่จะเข้านอน เหมียว ออกมาลูก ที่นอนมู่เขานะมู่เขาจะนอน เอวเดี๋ยวมู่จกพุงนะ ไม่เห็นมันมืดไม่เห็นอีเหมียวมันมืด อ้วน มู่เขาจะนอนลูก มู่จะเข้าที่นอน ออกมาเยวๆเดี๋ยวมู่จกพุงนะ เดี๋ยวมู่จกพุงนะ ที่นอนมู่เขานะ ไอเยวเยวนั่นไงบอกเยว ว่าเยวไอ้มู่ขวิดให้นะ จะออกมาไหม อะไรพี่เยี่ย เยี่ยจะไปช่วยมู่อ่ะลูก เยี่ยจะไปช่วยมู่อ่ะ ไปช่วยไล่ เหมียวกับมู่อ่ะ โน่นไปโน่นดะ <laughs> พอไปโน่นดะโดนมู่จกพุง เหมียวโดนมู่จกพุงไอ้ตรงนั้นน่ะที่นอนประจำเขานะเดี๋ยวเขาขึ้นตรงนั้น <laughs> เดินมู่จกพุง <laughs> ให้เร็วออกมาอันนั้นที่นอนประจำมู่เขา เนี่ยเดี๋ยวมันก็จะมุดจากนี่ไปแล้วไปขึ้นตรงนั้นตรงที่อีเหมียวนั่งนั่นแหละที่นอนประจำ ตรงนี้ทางผ่าน <laughs> ออกมาก่อน <laughs> ที่ประจำมู่กันนั่นน่ะออกมาเอาน่ะนอนที่เขาอีก นอนที่เขาอีก <laughs> เอาออกมาดิ เดี๋ยวมู่มันเข้าไปนะ ไอ้มู่ ไปเข้าไป นี่ไม่ยอมลงนึง นี่ก็ไม่ยอมลงนึง บอกอยู่บนเนี่ยปลอดภัยสุดนะเบียด เบียดบอกก่อนไรแม่ปลอดภัยชุด ก่อนไรแม่ปลอดภัยชุดเบียดแบบ หมูหลับนี่ หมูหลับแล้ว ที่นอนประจำ ตรงนี้คือเว้ย ใจพี่เหมียวขึ้นไปนอน จะบัง